เผยภาพพร้อมสเปค Honor Play 4e Smartphone น้องเล็กหน้าจอ Punch Hole เผยภาพพร้อมสเปค Honor Play 4e Smartphone น้องเล็กหน้าจอ Punch Hole ถ้ายังจำกันได้นะครับว่าเมื่อเดือนที่แล้วทาง Honor ได้เปิดตัว Smartphone รุ่น Honor Play 4 และ Honor Play 4 Pro ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ล่าสุด Smartphone รุ่น Honor Play 4e ก็เตรียมที่จะเปิดตัวเร็วๆนี้อีกรุ่นด้วยครับ โดยทาง Honor ได้เผยโปสเตอร์ Smartphone รุ่น Honor Play 4e ผ่านทางเว็บไซต์ไวโบทำให้เห็นดีไซน์ของ Honor Play 4e คือมีหน้าจอแสดงผล Punch Hole หน้าจอขนาด 6.39 นิ้ว ที่ฝังกล้องหน้าลงในหน้าจอมุมซ้ายบนของหน้าจอ ใช้ชิปประมวลผล Kirin 710A ให้แรมมาที่4 กิกและรอม 118 กิกพร้อมด้วยแบตเตอรี่ความจุ 4,000 มิลลิแอมป์เอาละครับ ข้อมูลที่เหลือคงต้องรอวันเปิดตัวและราคาละครับ ที่เราต้องรอดูกันต่อไป ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT Fast จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ